ทีนี้เราไปติดตามในเรื่องของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนกันมั่งค่ะ
ครับ
โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะ ก็ได้มีการ Kick Off รณรงค์ลดอุบัติเหตุการข้ามถนนที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีค่ะนำร้องสร้างความปลอดภัยให้ทางคนข้ามแล้วก็ผู้ขับขี่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านไปเป็นประธาน Kick Off รณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนบริเวณหน้าโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ปรับปรุงบริเวณทางข้ามหรือว่าทางม้าลายค่ะ เพื่อที่ว่าให้ผู้ที่ขับขี่รถแล้วก็คนเดินข้ามถนนเนี่ยสามารถมองเห็นได้ชัดเจน จัดทำเครื่องหมายจราจรบริเวณผิวทางถนนค่ะ จัดทำป้ายเตือนไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์คนข้ามถนนติดตั้งสัญญาณไฟสำหรับคนข้ามถนนควบคู่ไปกับการบังคับกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ
ครับผู้ว่าแกบอกว่านอกจากปรับปรุงแก้ไขบริเวณหน้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ยยังได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจทางม้าลายบริเวณพื้นที่รับผิดชอบของตนเองรวมถึงหน้าโรงเรียนเพื่อเข้าไปปรับปรุงให้สามารถสังเกตเห็นได้ชัดนะครับเราไปฟังเสียงของท่านผู้ว่ากันเลยครับ
ค่ะ
วันนี้ได้เน้นย้ำว่าให้ทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้กรุณาไปตรวจดูว่า ทางม้าลายที่อยู่ในความรับผิดชอบเนี่ยตรงไหนเนี่ยที่สีจางสีซีดไปนะฮะให้ปรับปรุงแก้ไขนะครับให้ได้มาตรฐานตามแต่ละหน่วยงานนะครับแล้วก็ทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการปฏิบัตินะครับบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นนะครับไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยกรณีบางที่ทุกพวกเราทราบอยู่กรณีเหมือนกรณีของคุณหมอกระต่ายนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นมาอีกนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะลดการเจ็บการเสียชีวิตนะครับจากการเดินข้ามถนนเนี่ยนะฮะได้สร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยได้นำกรณีของคุณหมอกระต่ายมาเป็นกรณีศึกษาครับ
ครับแต่หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะถ้ามองไปอีกนิดเดียวนะครับเอ็นผ่านลอยอยู่ข้างๆทำไมไม่ขึ้นกับหนองงอม
ค่ะ
ก็แน่นอนแล้วกับบางทีเป็นผู้ป่วยผู้สูงอายุนะการขึ้นผ่านลอยค่อนข้างจะยากลำบากกันนะครับและผ่านลอยเนี่ยก็สร้างมานานเลยด้วยทีนี้ก็มีการวางแผนในการปรับปรุงสะพานลอยหน้าโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีขณะนี้กำลังดำเนินการสร้างบันไดเลื่อนสะพาน
อืม ว้าว
ขึ้นผ่านลอยขึ้นบันไดเลื่อนเลยนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุผู้ที่เดินไม่สะดวกหรือคนที่นั่งวินแชร์นั่นเองครับอันนี้ในอนาคตเราก็จะเห็นเหมือนในกรุงเทพนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในกรุงเทพนะ
สะพานลอยมีบันไดเลื่อนนะครับ
ค่ะ